สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกันได้เลยนะครับ หกกับเจ็ดนะครับวันนี้นะหกกับเจ็ดคู่กันกับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ อ่าหกกับเจ็ดนะ หกเก้า เอา เฮ้ยเนาะ หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ หก หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ หกสองเจ็ดสองนะครับ หกสามเจ็ดสามนะครับ อ่า เน้นที่เจ็ดนะครับ โอเคนะครับ อ่ะจดเลยครับ จดเลยครับเด่นก็จะอยู่แถบทางนี้นะ แล้วทางนี้ก็คือตัวคู่ของเขานะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่เจ็ดก็เอาเจ็ดไปรูดไปวิ่งส่วนชุดวิ่งก็อยู่ตรงนี้แหละชุดวิ่งประมาณนี้เน้นที่เจ็ดนะครับเอาเจ็ดไปใช้นะ เจ็ดไปใช้นะครับ โอเคนะอ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ฮานอย วี ไอ พี ออกหนึ่งทุ่มนะครับออกหนึ่งทุ่มนะ ครับเรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับ สวัสดีครับ